ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ อ่ะครับคลิปนี้ก็ ไอเป็นการนี่ครับ ไอเบิ่งหญ้าเนาะ ไอข้อดีของการเอาเอาเอาหญ้าไว้นะครับเออข้อดีของการเอาหญ้าไว้เดี๋ยวผมสิแยกเป็นส่วนๆนะแยกเป็นหม่องๆเป็นเป็นหน้านะแต่ละหม่องว่าเป็นจังไดล่ะลักษณะเป็นแบบใดนะครับ แต่ผมสิให้เบิ่งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ของการเอาหญ้าไว้ ส่วนใหญ่มันสิเป็นข้อดีนะนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ในต่อหน้าผมจังซี่นี่ถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะ ผมสิเอาไว้นะ และแบบใดที่บ่ควรเอาหญ้าไว้ เดี๋ยวผมสิมันบ่มีนะในนาผมบ่มีแต่ผมสิเว้าให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันเนาะ ว่ามันลักษณะเป็นแบบใดที่ว่าบ่ควรเอาหญ้าไว้นะครับ อ่ะครับหนึ่งละ ลักษณะนี่บ่นี่ลักษณะคือต่อหน้าผมนี่เป็นหยังผมคือว่าควรที่จะเอาหญ้าตัวนี้ไว้อย่าไปตัดออก เอออย่าไปตัดออกเป็นหยังยังยังว่าจังซั่นนะครับ หนึ่ง หญ้าตัวนี้มันเป็นหญ้าที่ คันเกิดมันเกิดเนี่ยมันสิเกิดหนานะครับมันสิเกิดหนาแล้วมันสิคุ้มคุ้มพื้นดินเลยนะครับ แล้วข้อดีของมันคือหยังรู้บ่ มันสิมีต้นกระเดื่องน้อยๆอยู่ข้างล่างอ่าเดี๋ยวผมซูมเบิ่งอ่าเห็นบ่ครับนี่ ถ้าเกิดหญ้าตัวนี้มันขึ้นหนาปุ๊บ กกกระเดื่องบ่ขึ้นแล้วก็พวกหญ้าหวาย หญ้าหยังที่มันเป็นต้นมีดอกโผล่ขึ้นมาสูงๆนะครับเป็นเครือนะพวกหญ้าเครือหญ้าหยังสิบ่มีนะครับ เออมันสิบ่ค่อยขึ้นเลยถ้ามีหญ้าตัวนี้ขึ้นหนาๆนะครับผมขอย้ำว่าถ้าเกิดมันเกิดหนาเต็มที่เด้ เออตัวนี้ผมสิบ่ตัดเลยเห็นบ่ ผมเคยถ่ายคลิปหนึ่งคันผู้ใดติดตามก็สิได้เบิ่งมาตลอดนะครับว่า ไอ้ หญ้าหม่องนี้ผมถ่ายเบิ่งมันเป็นจังได เออมันคุ้มเขามาเลยแบบว่าเขาหม่องนี้แนมบ่เห็นเลยเด้ครับ มันแนมเห็นแต่หญ้าพวกนี้นะครับนี่หม่องนี้เด้ถ้าผู้ใดติดตามคลิปผมทุกคลิปก็สิเห็นอยู่ว่าผม ถ่ายผ่านๆอยู่หม่องนี้ว่ามันเป็นจังไดเนาะ มันแนมบ่เห็นเขาเลยแล้วคราวนี้ผมบ่ตัดนะครับ ผมเคยเห็นทุกปีแล้วผมก็เลยบ่ตัด แล้วคราวนี้ผมปล่อยไว้ให้มันดอกมันแดงเลยครับ พักหนึ่งเป็นยังไงครับเห็นบ่ ตามที่เห็นเลย นี่ครับ นี่เห็นบ่ ไอ้เขามันโผล่ขึ้นมาส่วนหญ้าต้นนี้เริ่มยุบลง เออนี่ครับมันสิเป็นแบบนี้ล่ะแล้วถ้าเบิ่งเด้อ ผมสิถ่าย ให้เบิ่งตลอดเลยว่าผลสุดท้ายมันสิเป็นแบบใดนะครับ อ่าถ้าเป็นหญ้าแบบนี้บ่ควรตัดสำหรับผมนะผมขอย้ำว่าแต่ว่าผมบ่ได้แนะนำว่าให้ทุกคนเฮ็ดแบบเดียวกันกับผมนะครับ ผมเอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ว่าถ้าหญ้าแบบนี้ผมสิบ่ตัด นะครับ ในกรณีหญ้าแบบมีหญ้าแบบนี้แล้วต้องตัดแบบใดครับก็คือ มันบ่ได้มีแค่หญ้าตัวนี้ครับ มันมีทุกหญ้าเลยขึ้นมานำกันเลยนะครับเออทั้งเขาป้อมทั้งอิหยังแบบโอ้หลายอย่างนะครับหญ้าหลายอย่างแล้วก็มีหญ้าตัวนี้ขึ้นมานำหนาตึบเลยขึ้นมานะครับแล้วแนมบ่เห็นเขา อ่ะตัวนั้นควรจะตัดออก นะครับแล้วถามว่าตัดตัดช่วงใดนะครับก็ตัดช่วงที่นี่เลย มันเริ่มดอกนะครับมันเริ่มดอกออก ไอ้เฮาไปส่องเบิ่งนะครับว่าในเหงามันนี่มันดอก ดอกขึ้นมาหมดยังมันขึ้นวิดวิดพ้นพ้นขึ้นมาหมดยังนะครับ ถ้ามันวิดพ้นขึ้นมาหมดแล้วเฮาตัดได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามันพ้นบ่ทันหมดเฮาอย่าเผาตัดเพราะหยัง ก็คือเวลาเฮาตัดปุ๊บผมเห็นหลายหน้าแล้วเพิ่นตัดเนาะเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็มาจ่มนะครับให้ให้ผมฟังว่า ตัดแล้วดอกก็นี่มันขึ้นคือเก่าทั้งที่ตัดไปแล้ว กะเพิ่นไปตัดตอนที่ดอกตัวแรกมันยังอ่อนๆอยู่นะครับมันสิมีสั่นล่างอีกเด้อครับ เออมันสิมีอยู่สั่นล่างอีกขึ้นขึ้นตามหลังมาแตกหน่อขึ้นมานะครับ เออแต่ว่าถ้าเฮารอให้แก่แล้วเฮาตัดนี่ ถามว่าขึ้นบ่ก็อาจจะมีบ้างอยู่แต่ว่าสิ สิดีกว่านะครับเออสิน้อยกว่าแบบที่เฮาตัดเร็วเนาะ เออเฮาต้องรอให้มันแก่จักหน่อยเฮาจะค่อยตัดนี่ดีแฮงนะครับ เออ ในกรณีที่จะต้องตัดถ้ามีหญ้าแบบนี้ที่จะต้องตัดก็คือ มันมีหญ้าอย่างอื่นขึ้นมาหลายเลยครับทั้งหญ้าหวายหญ้าเครือหญ้าหลายอย่างผมก็บ่ฮู้ชนิดหญ้าเนาะแต่แบบว่าไว้ง่ายมันขึ้นแบบเกือบทุกหญ้าเลยนะครับ เออขึ้นฮัดเข้าไว้แน่นเปี้ยเลยนะเออควรจะตัดตัวนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับแบบข้างหน้าผมนี่นะครับถ้าแบบข้างหน้าผมนี่ เห็นบ่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นหญ้าตัวเดียวหมด เห็นบ่หญ้าตัวอื่นมีอยู่นี่นี่หญ้าตัวนี้ก็มีอยู่นี่นี่ แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นหญ้าตัวนั้นเนาะ นะครับ ผมสิบ่ตัด เพราะหยังยังว่าบ่ตัด ผมสิอาศัยตัวนี้ล่ะผมสิอาศัยหญ้าตัวนี้ล่ะคุ้มพวกนั้นไว้นะครับคุ้มพื้นดินไว้นะ คุ้มพื้นดินอย่าให้หญ้าพวกข้างล่างมันขึ้นมาได้นะครับไหนๆตัวนี้มันก็ขึ้นแล้วเนาะก็เอาตัวนี้เป็นหุ่มไปเลยนะครับ เป็นหุ่มกั้นกั้นตัวล่างขึ้นนะครับผมเซตแบบวิธีนี้ล่ะ เออเห็นบ่คราวนี้เขามันเริ่มสอดขึ้นมาเห็นบ่ครับเนี่ยเขาสอดขึ้นมาเป็นแถวเลยครับแต่ว่าหญ้าตัวนี้มันสิค่อยหมอบลงเองนะนี่ เออหมอบลงพักนึงถ้าเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งผมเคยเห็นแล้วปีกายเป็นแบบนี้เลย หญ้าพวกนี้มันสิลงไปคุ้มผิวน้ำไว้หมดเลยนะครับแล้วมันสิเหลือแต่เขาแบบแนมเห็นแต่เขาแบบสะอาดตาเลยนะครับ เออก็รอถ้าเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เออสำหรับหน้าที่มีหญ้าแบบนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่ง อ่านี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับมันสิมีมีแต่หญ้าแบบเดียวมาเลย ตัวนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วเด้อครับใส่ปุ๋ย ไอ้นักหนา ไปประมาณไร่ละสี่สิบกิโลนะกระสอบหนึ่งนี่ กระสอบหนึ่งนี่หว่านสิบไร่บ่หมดนะนะครับ เออนี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับมันสิบ่มีหญ้าอย่างอื่นโผล่ขึ้นมาเลยเนาะมันสิเป็นหญ้าไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันสิเป็นหญ้าแบบเดียวหมดเลย เออเป็นหญ้าดอกมันสิมีมีหญ้าดอกอยู่สองอย่างนะนี่นี่มันสิมีแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือบ่ต้องไปย้านเด้อครับเออถ้าเกิดมันมีทั้งเขาทั้งหญ้านี่ขึ้นมานำนะครับปล่อยเลยนะครับ หรือใครอยากตัดก็ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้สิ สิสรรพคุณเดียวกันกับตัวนั้นเลยนั่นกับตัวดอกนั่นครับเออแบบเดียวกันแล้วตายพร้อมๆกันนะครับหลายๆกันเลย ตัวนั้นดอก ดอกมันเริ่มแก่มันเริ่มแดงมันต้นมันสิพับลงนะครับมันสิเหลือแต่เขาขึ้นเลย ตัวนี้ก็แบบเดียวกันพร้อมๆกันเลยครับหลายๆกันเลยนี่แต่ผมบ่ฮู้ชื่อมันว่าหญ้าหยังเนาะสองตัวนี่ ผมบ่แน่ใจผมบ่ฮู้ชื่อแต่ว่า บ่อันตรายต่อเขา นะครับนี่ผมขอย้ำเลยตัวนี้บ่อันตรายต่อเขา หญ้าที่จะอันตรายต่อเขาก็อย่างเช่นนี่ล่ะนี่ นี่พวกหญ้าหวายนี่ครับหญ้าหวายหญ้าที่มันเป็นเครือเนาะ เออหญ้าได้เป็นเครือ ต้นกระเดื่องนี่ก็ บ่ปานใดนะครับแต่ว่าถ้ากำจัดได้ก็ดีอยู่ แต่ว่าถามว่าทำลายเขาแห้งบ่ต้นกระเดื่องก็ ก็บ่บ่ปานใดนะครับตามที่ผมเฮ็ดมานะ ก็บ่ปานใดนะครับสำคัญพวกหญ้าเครือนะครับพวกนี้ขอย้ำ หญ้าหวายนะครับหญ้าหวายน้อยหวายหยังแบบมันมีหลายแบบเนาะนี่เราก็หญ้านี่หยัง ตัวนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังผมก็บ่แน่ใจนะมันหลายอย่างนะครับ เออ นี่แหละครับผมพามาเบิ่งเป็นแนวทางเลยครับคันผู้ใดสิ คันผู้ใดสิตัดก็รอให้ดอกมันใหญ่ขึ้นพ้นดินหมดก่อนนะครับนี่อย่างเส้นเห็นบ่ ข้างบนมันมีดอกนะครับข้างบนมีดอกเฮาว่ามันหมดแล้วเนาะเฮาว่ามันหมดแล้ว เฮาลงไปเบิ่งในผิวน้ำนะครับนี่นี่นี่ลงไปเบิ่งต่ำๆเออมันมันสิมีดอกที่กำลังขึ้นใหม่อยู่ก็มีนะครับรอให้มันขึ้นมาก่อน เออถ้าถ้าผู้ใดสิตัดนี่รอรอให้มันขึ้นมานะครับให้ขึ้นมาให้หมดแล้วเฮาจะค่อยตัด รับรองว่ามันสิเหลือหน่อยหน่อยแห้งนะครับ ถามว่าขึ้นบ่มี มีขึ้นมาน้ำเขาเลยล่ะแต่ว่า สิหน่อยนะครับหน่อยกว่าที่เฮาตัดเร็วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิหันไปเบิ่งอีกหม่องนึงคือหม่อง ที่ผมเฮ็ดแบบเดียวกันเนี่ยล่ะ ผมสิให้หญ้ามันคุ้ม คุ้มพื้นดินไว้นะครับแล้วก็สิรอให้เขามันสอดขึ้นมาตามหญ้าเพราะหญ้าพวกนี้เวลามันแก่มันสิพับลง ก็เปรียบเปรียบเสมือนว่า เป็นเฟือง ที่มาคุ้มหนาดินไว้เออจงไว้ในต้นเขาส่วนส่วน ส่วนหนาดินหรือผิวน้ำนี่สิเป็นหญ้าพวกนี้ไปปลูกไว้เออกัดหญ้าตัวอื่นขึ้นนะครับลักษณะแบบนั้นล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมหันมาฝั่งนี้ นี่เลยครับ นี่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 เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันเริ่มลงล่ะ อ่าเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันเริ่มลงแล้วเห็นบ่ อ่าเบิ่งครับไหนเห็นบ่มันเริ่มลงล่ะ นี่นี่นี่มันเริ่มลงมาแล้วครับ นี่ อ่ะ นี่เลยครับ ตอนแรกมันคุ้มเขาไว้หมดเลย แบบว่าคือเฮาคือผมมาถ่ายจังซี่นี่ ผมแทบจะบ่อยากบ่อยากถ่ายเลยหม้องนี้เพราะหยังเพราะว่า มันแดงไปหมดเลยเนาะมันบ่บ่แนมบ่เห็นเขาเลยนะครับมันเป็นสีแดงไปหมดเลย แล้ว มาเบิ่งตอนนี้ครับ นี่มันนอนมันนอนลงเองนะครับนี่ตัวนี้บ่ได้มีไผไปเหยียบมันเลยเด้ เออบ่มีไผไปย่างเหยียบเลยมันนอนลงเองหมดเลยนะครับ มันนอนลงเองแล้วหญ้าพวกไอ้เขาพวกนี้ก็ค่อยสอดขึ้นมา สอดขึ้นมาในหญ้านะครับเออค่อยสอดขึ้นมาหมดเลยครับนี่เห็นป่ะ นี่ตอนแรกมองหันบ่มีนะนะตรงกลางนะบ่มีนะครับ มันตรงกลางมองหันนะนะเห็นบ่มองขาวๆนะตอนแรกบ่มีพอต้นมองหันนะครับ แต่ตอนนี้ต้นเขามันโผล่ขึ้นมาส่วนหญ้าต้นนั้นมันยุบลงไปนะครับ เออนี่ครับเห็นบ่ แล้วก็ถ้าเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่า มันได้ผลคือที่ผมว่าบ่นะครับเออแรกๆอ่ะสิมีคนด่าผมแน่ล่ะเนาะคิดว่า <laughs> ก็ต้องโดนด่าแน่ล่ะว่าจงหญ้าไว้ดีกว่าบ่จงจังใดล่ะเออจังใดจังว่าสั่นว่าสิว่าเนาะ เออจังใดจังว่าเอาหญ้าไว้ดีกว่าตัดออก นะครับเออเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆนะถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆ อ่านี่ครับเห็นบ่ ขอย้ำว่าเฉพาะหญ้าตัวนี้เออบุ้ย ขอย้ำซะว่าเฉพาะหญ้าสองตัวนี้เด้อครับนี่เฉพาะหญ้าตัวนี้นะครับ นี่เฉพาะหญ้าตัวนี้ กับหญ้าตัวนี้เด้อครับนี่กับหญ้าตัวนี้ บ่มีปัญหาในหน้าเขานะครับ เออแต่ว่าถ้าเกิดมีหญ้าตัวนี้แล้วก็มีหญ้าตัวนี้นะครับแต่ว่ามีหญ้าอื่นขึ้นมานำแบบ พอปานกันเลย ก็ตัดดีกว่า แต่ว่าตัวนี้ลองแนมไปเบิ่งครับเห็นหญ้าชนิดอื่นบ่ เออในหน้าผมดีนี่แนมเห็นเห็นหญ้าแบบอื่นบ่ครับ อ่าซูมให้เบิ่งเลย อ่าแนมหาสักต้นบ่ครับ เฉพาะโลงนี้บ่มีครับเฉพาะเขาดำหม้องนี้บ่มี นะครับบ่มีเลยหญ้าชนิดอื่นเป็นหญ้าชนิดเดียวทั้งหมดเลยตัวนี้ผมปล่อยเลย บ่มีการตัดหยังทั้งสิ้นนะครับ อู้เขาห่มแน่เนาะ อู้ บ่ไหว อ่าตรงนี้โอเคนะครับ อ่ะครับ นั่นเห็นบ่หันไปทางนั้น ก็ คือแล้วเนาะ ตอนแรกมีแต่หญ้าแดงๆมันก็เริ่มโผล่ขึ้นมานี่ตัวนี้คือกัน เขาเริ่มโผล่ขึ้นมาดีแห้งนะครับบัดนี้ อ่ะครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อย สำหรับเกษตรกรนะครับ เขานี่มันมีสองกรณีเด้อเห็นบ่ที่ว่าบางคลิปเพิ่นเพิ่นเฮ็ดคลิปนะครับบางคลิปเพิ่นเฮ็ดบอกว่า ไม่ควรตัดข้าวเออหรือบ่ซั่นก็บางคลิปเพิ่นก็ว่า อิหยัง หญ้าแบบนี้ควรปล่อยไว้อิหยังจั่งซี้มันหลายอย่างเนาะผมไปเบิ่งเออบางคนก็ว่าควรเอาไว้บางคนก็ว่าควรตัดออกบางคนก็ว่า ไอ้ หญ้าตัวนี้มีประโยชน์หญ้าตัวนั้นมีผลเสียหญ้ามันมันหลายอย่างเนาะเออแต่ละช่องก็เว้าบ่คือกันแต่ตัวนี้ก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ ก็อย่าอย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอย้ำว่าอย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปเป็นแนวทางดัดแปลงเจ้าของเอาเออ ไปลองวิเคราะห์เบิ่งเอานะครับถ้าเบิ่งในคลิปนี้แล้ว ก็ สำหรับผม ผมว่าหญ้าตัวนี้มีประโยชน์ เออมีประโยชน์คือหยังบ่ คล้ายๆเฟืองเนาะคล้ายๆเราปลูกหอมนะครับ คล้ายๆเราปลูกหอมแล้วคราวนี้เราเอาเฟืองปกเห็นบ่ครับเออกันหญ้าขึ้นนี่เลย นี่หญ้านี่สรรพคุณแบบนั้นเลยครับ เว้าตามตรง แต่ว่าช่วงมันขึ้นใหม่ๆเราอย่าเผาเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ เราปล่อยให้เขามันเหลืองก่อนให้ต้นนี้มันเหลืองนำนะครับถ้าเราเอาปุ๋ยมาใส่มันสิแข็งมันสิแห้งเนาะ เออช่วงที่มันกำลังขึ้นพร้อมเขาใหม่ๆนะครับเราเอาปุ๋ยมาใส่เขานำนี่ต้นนี้มันก็สิขึ้นนำแบบขึ้นแห้งเกินเนาะ เรารอให้เขาเหลืองนะครับแล้วพวกนี้มันสิขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆซ่าๆๆไปเรื่อยนะครับ แล้วพอแต่ ดอกมันเริ่มแดงเอาปุ๋ยมานำลงครับนี่ต้นนี้ผมใส่ปุ๋ยลงแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาโผล่ขึ้นแซวเลยครับบาดนี้ หญ้าต้นนี้เริ่มงอลง มันอยากดื่มน้ำอยู่นะครับมันก็กินปุ๋ยน้ำแหละแต่มันอยากไปน้ำอยู่มันไปบ่ได้นะครับไปบ่ได้เพราะหยัง มันหมดอายุของมันแล้ว เออหญ้าตัวนี้คือมันถึงหมดอายุคือเคลื่อนคือกันกับเขาถอกนั่นแหละครับ พอพอฮอดตอนมันถอก เอาปุ๋ยมาใส่ได้มันก็บ่ใหญ่ ก็คือมันหมดแล้วนะครับเออมันสุกแล้วเนาะ เออว่าง่ายๆเม็ดมันสุกแล้วมันมันหมดอายุมันแล้วนะครับนอกจากรอสุดใหม่ขึ้นมาจังซี่นะครับ เออนี่แบบเดียวกันเลยนะครับเป็นเป็นหญ้าแบบเดียวกันกับข้าวหญ้าตัวนี้ แบบว่าถ้าเกิดดอกหล่นอิหยังสิสุกแล้วก็คือไปเลยนะครับคือบ่ขึ้นมาใหม่นอกจากเฮาสิ มันขึ้นใหม่อยู่ดอกแต่ว่านอกจากที่มันมันงอกใหม่เนาะงอกจากดินใหม่เลยนะครับเออมันสิบ่คือพวกหญ้าเครือหญ้าหวายเด้ครับ นี่นี่นี่เป็นพวกหญ้าเครือหญ้าหวายจังซี่ มันบ่ฮู้จักตายเด้ครับ เออมันบ่ฮู้จักแบบว่าแก่แล้วก็ตายลงเองบ่นะครับพวกนี้มันก็ไปเรื่อยๆของมันนะครับ ไปจนฮอดมื้อเขาถอกเขาเกี่ยวเขาก็ยังอยู่พุ่นนะครับ เอออยู่ยันปีหน้าเลยว่าง่ายๆถ้าเกิดบ่มีไผไปยุ่งกับพื้นที่มัน นะครับ อ่ะก็หวังว่าสิเป็นแนวทางให้ทุกคนก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ